ครับเพื่อนๆสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับอ่าเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นเต่านะครับ อ่าสำหรับเต่ารุ่นนี้ไม่ทันหลวงปู่หลิวนะอ่านี่ครับรุ่น สามเฮงนะน่าจะเป็นแบบยอดนะครับอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าธรรมชาติก็สวยงามดีนะครับคากล้องวันนี้ก็อยากนำมาให้เพื่อนๆส่องดูด้วยนะอ่ารายละเอียดต่างๆนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะอ่าก็อยู่ในซีนเดิมๆแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระแท้เนี่ยยุคใหม่เป็นอย่างไรนะอ่าก็ได้ศึกษาหลายๆพศหลายๆแบบนะ อ่าก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยนำมาประกอบมิกรวมกันในการเช่าหาพระแต่ละครั้งก็จะดีมากนะครับเพื่อนๆการลงยาต่างๆนะสีผิวโค้ดตอกตอกแบบไหนตอกอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านี่ก็มีโค้ดหลายจุดนะอ่า เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะแต่โดยรวมเนี่ยเราดูภาพรวมก่อนนะอ่าแล้วเราก็ค่อยมาลงกล้องนะครับคือภาพรวมเนี่ยเราดูด้วยตาเปล่าแบบไกลๆเนี่ยเราจะเห็นสิ่งต่างๆที่กล้องซูมไปไม่เห็นเราจะเห็นภาพรวมได้ดีกว่านะครับอ่า อ่าพอเราลงกล้องเนี่ยเราก็เหมือนชี้จุดลงไปนะว่าเราจะดูจุดไหนเห็นไหมอันนี้โค้ดเห็นไหมครับ อ่าเราก็ดูโค้ดก็เลยเหรียญมีโค้ดเนี่ยเล่นง่ายนะครับดูให้เป็นโค้ดต่อแล้วเป็นโค้ดที่ใช่ที่เราเคยศึกษามานะครับอ่า ก็จะได้พระแท้แน่นอนคือถ้าเราดูโค้ดตัวนั้นมาเคยเห็นของแท้แล้วแล้วเราจำโค้ดได้นะว่าลักษณะการตอกลักษณะการกินเนื้อเป็นอย่างไรเนี่ยอ่าโอกาสโดนน้อยมากนะครับอันนี้เลขสวยนะสองห้าหกนะครับนี่ อ่ารวมถึงโค้ดตัวหนังสือตัวเลข run number อะไรพวกนี้เราก็จำไว้ได้นะครับเพราะว่า อ่าเขาก็จะตอกแบบนี้แหละอ่าตอกการ run number นะแต่ว่าก็ไม่ซ้ำกันหรอกเพื่อนๆเขาก็กันการปลอมอยู่แล้ว run number เนื้อแบบนี้มีจำนวนการสร้างเท่านี้ก็จะตอกไม่ซ้ำกันเลยนะอ่าแต่โดยภาพรวมแล้วองค์นี้ดูง่ายนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับธรรมชาติผิวไฟต่างๆการขึ้นของยันแบบนี้ดูง่ายละแท้ละแต่มีเส้นเสี้ยนนะครับอ่ะ ริวๆๆตามพื้นหลังเหรียญนะถ้าเราจะสังเกตดีๆนะครับแบบนี้ทำให้เราดูง่ายมากยิ่งขึ้นนะสำหรับเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับอ่า เห็นไหมครับตัวหนังสือเป็นสั้นเป็นแท่งขึ้นตรงเปี้ยอ่าแบบนี้แท้เลย อ่าคือพระแท้ที่เราดูแล้วสบายตานะสบายตาเลยว่าเขามีความตึงมีความคมนะ อ่าไม่เบลอไม่บวมนะครับอ่านได้เป็นตัวตัวตัวเลยแบบนี้แท้ละอ่า คือเราต้องเห็นของแท้เยอะเนี่ยเราจะพิจารณาได้ง่ายจริงนะครับเพื่อนๆไม่เชื่อลองอ่าไม่เชื่อลองอ่าส่องพระแท้เลยหลายหลวงพ่อสักปีหนึ่งอ่ะ อ่าให้ผ่านตา สักพันองค์เนี้ยโอ้โดยังไงเพื่อนๆต้องจับ จับได้แน่ว่าพระเถเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะผมเชื่อนะอ่ะแล้วก็จะพยายามนำพระหลายๆแบบมาให้เพื่อนศึกษากันนะครับก็ร่วมกันศึกษานะครับอ่ะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะก็ศึกษาร่วมกันกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆมีความรู้ก็ร่วมแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับเห็นไหมครับว่าผิวการลงยาต่างๆเนี่ยครับเป็นลักษณะการลงยาที่มีความลึกคมชัดประณีตนะครับอ่าแบบเนี้ยอ่ะเห็นไหมลงยาใสๆนะใสๆนะครับ อ่ารายละเอียดยุบยิบยุบยิบต่างๆนะครับมีหมดอ่าสำหรับเหรียญนี้เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม นะครับตัวหนังสือที่อยู่ในการลงยานะก็มีความลึกคมชัดนะอ่าตลอดจนพระสังกัจจายนะอ่า เห็นไหมครับการรายละเอียดการแกะต่างๆนะลก ลึกคมชัดทั้งหมดนะครับแบบนี้อ่า เนี่ยเพื่อนๆดูดิลงยาเนี่ยใสๆสวยงามมากตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับรายละเอียดคมชัดลึกนะ อ่า แบบเนี้ยเพื่อนๆก็ค่อยๆพิจารณานะครับไม่ต้องรีบร้อนนะเนี่ยพระเทนะครับแบบนี้ นี่ครับ ลงยาใส่ตัวหนังสือลึกคมชัดนะรายละเอียดตรงองค์พระต่างๆในการแกะริ้วๆต่างๆนะจุดๆๆๆเนี่ยคมลึกชัดทั้งหมดนะครับ อ่าแบบนี้คือแท้เลยแท้ตาเปล่า อ่าปีหกสองเองนะอ่าปีไม่ลึกมากนักนะครับก็แต่ว่าปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพระใหม่ๆก็มีราคาเล่นหาที่สูงมากนะอ่าเราก็ควรศึกษาพระแบบ หลายๆแบบเลยสไตล์เพื่อ เราเจอแบบไหนเราก็เช่าได้นะอ่า เพราะว่าพระรุ่นใหม่ก็มีแพงหลายหลวงพ่อนะมีแพงหลายหลวงพ่อ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ที่สวยอีกหนึ่งหนึ่งเหรียญนะก็นำมาให้เพื่อนรับชมกันนะครับถึงจะไม่ทันหลวงปู่หลิวแล้วนะแต่ว่ามีธรรมชาติที่สวยงามมากเหรียญนี้นะครับการแกะอะไรดีมากผิวตึงลึกคมชัดนะ อ่าโค้ดดีอ่าโค้ดตอกดีมากอ่าลึกดี อ่า เกิดเป็นองค์ประกอบทั้งหมดของพระเทนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ คือภาพรวมเนี่ยเขาตึงเปี้ยวันนี้เราจับเนี่ยเรารู้เลยนะโอ้โหโอกาสแท้สูงแล้ว อ่าแล้วก็เราก็มาพิจารณาพวกการลงยาอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับอ่าประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับวันนี้นะเดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆทราบเพื่อนๆสนใจ องค์ไหนเนี่ยอยากให้ผมมาแนะนำเพื่อนๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะถ้าผมมีจะรีบนำมาทำให้นะถ้าไม่มีจะพยายามหาให้นะแต่บางหลวงพ่อเนี่ยหายากจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ